สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่รักทุกท่านค่ะ เพิ่งจะมีผลงานการแสดงจบไปหมาดๆนะคะสำหรับพระเอกแดนกิมจิ อย่างอีจงซอกค่ะ กับซีรีส์เรื่อง Big Mouth ที่กวาดเรตติ้งไปอย่างถล่มทลายจนคนดูทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ เรียกว่าเป็นการ comeback หลังปลดประจำการได้อย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวค่ะ และล่าสุดนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของอีจงซอกนะคะ ที่วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ต้อนรับสะใภ้เล็กเข้ามาในตระกูลนะคะ โดยวันนี้มีการแชร์ภาพ และก็เรื่องราวของอีจงซอก ที่ทำหน้าที่พี่ชายได้อย่างดีเยี่ยม ในงานแต่งงานของน้องชายนะคะ เชิญศิลปินสุดปังอย่าง ไอ ยู มาร่วมร้องเพลงภายในงานด้วยนะคะ และเพื่อนนักแสดงร่วมอวยพรน้องชายกันอย่างคับคั่งค่ะ ขณะที่พระเอกหนุ่มนะคะ ก็ต้อนรับแขกเองอย่างน่ารักอบอุ่นนะคะ เต็มที่กับงานที่สุดค่ะ แต่ใดๆก็คือพี่เจ้าบ่าวก็คือออร่าไม่ไหวจริงๆค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ